สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะ ก็ไปดูวันที่แล้วก็เดือนเกิดได้ที่ปกคลิปหรือว่า description box ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำเดือนมิถุนายนของเพื่อนๆชาวราศีพิจิกนะคะ ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ หนึ่งสามหนึ่ง พี พี อาร์ พี แอล นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอดูทั่วไปของชาวพิจิกหน่อย สิบ ใบนะคะ ใบที่หนึ่ง ได้ไพ่ uh, Seven of Pentacles นะคะ ใบที่สอง The Fool นะคะ ใบที่สาม Six of Swords นะคะ ใบที่สี่ The Hermit นะคะ ใบที่ห้า Six of Cups นะคะ ใบที่หก Knight of Pentacles นะคะ ใบที่เจ็ด Death ใบที่แปด Two of Swords นะคะ ใบที่เก้า Page of Wands นะคะ ใบสุดท้าย Moonlight นะคะ โอเค ชาวราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ พื้นเจ้าชะตานะคะ ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เหมือนเดือนนี้คุณจะโฟกัสเรื่องของการเงินพอสมควรเนาะ บางคนอาจจะกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอาเงินไปลงทุนอะไรดี พิจารณาข้อดีข้อเสียประเมินอยู่ว่าเอายังไงดีนะคะ ต่อมาใบที่สองนะคะ อุปสรรคในเดือนนี้คือไพ่ The Fool นะคะ อุปสรรคดูเหมือนจะเป็นความอิสระของตัวคุณเองนะคะ คุณอาจจะเอ่อเขาเรียกว่ารักอิสระมากเกินไปนะ จนบางครั้งก็เขาเรียกว่าเหมือนเออระเหยลอยชายเกิน หรือว่าประมาทเกินไปในชีวิตก็ได้นะคะ ใบที่สามค่ะ สิ่งที่คาดหวังได้ไพ่ Six of Swords นะคะ คุณคาดหวังในเรื่องของการ move on ออกจากอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆในอดีต คนเก่าๆ เรื่องเก่าๆก็ได้นะคะ หรืออยากย้ายงานเปลี่ยนงาน ใบที่สี่ คู่ครองหรือคนในความสัมพันธ์นะคะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง introvert โดดเดี่ยวไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครนะ ชอบอยู่บ้านชอบเก็บตัวนะคะ ใบที่ห้านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตคือคุณไปตกหลุมรักกับเด็กน้อยนะคะ เป็นดวงกินเด็กนะคะ คนที่อายุต่างกันนะ Six of Cups นะคะ ใบที่เจ็ดใบที่หกนะคะ ในอนาคตได้ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ในอนาคตเนี่ยชาวพิจิกจะมีความสนใจในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้น อาจจะมีการหาช่องทางลงทุน หรือว่าหาช่องทางการหาเงินใหม่ๆนะคะ ใบที่เจ็ดบุคลิกภาพเดือนนี้ได้ไพ่เดทนะคะ ดูเหมือนว่าคุณอยากจะ move on จริงๆแล้วนะ นะคะ ชีวิตค่อนข้าง dark ค่อนข้างเอ่ออยากจะจบแล้วในอดีตแล้วไปเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยนะคะ ใบที่แปดค่ะ คนรอบข้างทำให้ตัวคุณลังเลค่ะ มันมีสองทางเลือกให้คุณเลือกแล้วคุณลังเลอยู่ คนรอบข้างเนี่ยเหมือนพูดอะไรบางอย่างให้คุณไม่มั่นใจในการตัดสินใจแล้วก็ไม่กล้านะคะ ใบที่เก้าสิ่งที่ซ่อนในใจคือเด็กถือไม้นะคะ สิ่งที่ซ่อนในใจเนี่ยจริงๆแล้วตัวชาวพิจิกเป็นคนที่เก่งนะ ทำงานเก่งมีความคิดสร้างสรรค์อยากทำอะไรใหม่ๆ แต่ว่า มันโอกาสแล้วก็วัยมันยังไม่ได้นะคะ ตัวคุณเองก็เลยต้องรอต่อไปนะคะ แล้วก็ใบที่สิบสุดท้ายภาพรวมโดยสรุป Moonlight นะคะ คุณจะวิ่งออกจากแสงจันทร์นะคะ ก็คือวิ่งออกจากปัญหานั่นเอง วิ่งออกจากความมืดมิดนั่นเองนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการงานการเงินกันค่ะ เรามาดูการงานการเงินของเพื่อนๆชาวราศีพิจิกกันบ้างนะคะ ขอห้าใบให้กับเรื่องราวในอดีตถึงปัจจุบันนะคะ แล้วก็ห้าใบให้กับเรื่องราวในเดือนมิถุนายนนี้ โอเค ใบที่หนึ่ง Two of Coins นะคะ ใบที่สอง Knight of Swords นะคะ ใบที่สาม Six of Cups นะคะ ใบที่สี่ Death ใบที่ห้า Eight of Eight of Cups นะคะ ใบที่หก อันนี้จะเป็นเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ Three of Coins นะคะ Knight of Cups นะคะ The Lovers นะคะเอ่อ Chariot นะคะ อีกหนึ่งใบ Eight of Wands นะคะ โอเค ชาวพิจิก ใบแรกเลยในอดีตนะ คุณมีการหมุนเงิน balance เงินตัวเองนะคะ มีการพยายาม manage การเงินของตัวเองให้ดีนะคะ ได้ไพ่สองเหรียญนะเนาะ นะคะ ใบที่สอง Knight of Swords นะคะ คุณค่อนข้างหัวร้อนใจร้อนกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่า บางทีมีปัญหา บางที ไม่ชอบ แล้วก็มีความเขาเรียกว่าโกรธ มีความงอน มีความเคืองเพื่อนร่วมงานบางคนนะคะ Six of Cups นะคะ คุณได้รับการช่วยเหลือจากคนที่อายุต่างกัน มีการแบ่งปันประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการงานกันนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยขึ้นไพ่สองใบมาคู่กันเนี่ย บอกเลยว่าในใจของชาวพิจิกอาจจะอยากลาออกจากงานหรือว่าเปลี่ยนงานหรือเปล่าเอ่ย แต่ถ้วยมันคือไพ่ของคนที่ต้องจากไปทั้งๆที่หัวใจยังรัก แล้วก็เดทคือไพ่ของการจบสิ้นนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างที่ชัดเจนแล้วในเดือนมิถุนายนนี้ว่าฉันขอเปลี่ยนงานย้ายงานออกจากงานได้ไหมนะคะ ก็เป็นไปได้นะชาวพิจิกนะ ขอดูในอนาคตหน่อยค่ะ ใบแรกได้ไพ่สามเหรียญนะคะ คุณจะมีการเอาเงินไปลงทุนร่วมหุ้นทำอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็สามารถใช้คำพูดคารมของตัวเองให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการงานการเงินได้ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือหรือแนะนำจากคนรักนะคะ The Lovers ขึ้นมาเนาะ แล้วก็มีการเดินทางไปทำงานในที่ไกลๆ The Chariot ขึ้นมานะคะ บางคนอยากจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบนะคะ คุณจะทำได้ในเดือนนี้นะคะ แล้วก็งานออนไลน์ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แนะนำให้ทำงานออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้นะ ประมาณนี้สำหรับชาวพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีพิจิกบ้างนะคะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวราศีพิจิกหน่อยนะคะ ใบแรกได้ไพ่ The Tower นะคะ อดีตถึงปัจจุบันนะคะ ใบที่สอง Four of Coins นะคะ ใบที่สาม Six of Swords นะคะ ใบที่สี่ Five of Cups นะคะ ใบที่ห้า Queen of Swords นะคะ ต่อมาในเดือนมิถุนายนค่ะ Six of Cups นะคะ Ten of Wands นะคะ Ace of Wands นะคะ อีกสองใบ Queen of Coins แล้วก็อีกหนึ่งใบ Seven of Cups โอเค ชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตถึงปัจจุบันดูในอดีตก่อนละกันสามใบนะคะ ใบแรกได้ไพ่ The Tower นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยไปโป๊ะเรื่องราวหรือรู้ความลับอะไรบางอย่างของคนรัก แล้วมันทำให้คุณรู้สึกเฟล รู้สึกเสียใจ รู้สึกแย่นะคะ กับความสัมพันธ์เนาะ แล้วมันทำให้คุณอะมีความหวงเกิดขึ้น คุณอาจจะไปจับได้ว่าว่าคนของคุณในอดีตอะไปคุยกับคนอื่น มีความสัมพันธ์กับคนอื่นก็ได้ แล้วมันทำให้ตัวคุณอยากออกจากความสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะเป็นฝ่ายบอกเลิกเองนะคะ หกดาบเนี้ยนะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ในอดีตนะคะ ต่อมาในปัจจุบันนะคะ ห้าถ้วย คุณมีความคิดถึงคนรักมากๆเลย อาจจะคิดถึงคนในอดีตที่คุณเพิ่งออกจากความสัมพันธ์มา คิดถึงมากๆอ่ะ ช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรนะ ทำอะไรก็คิดถึงเขานะคะ แต่ว่าในใจนะ ในใจก็ยังมีเขาเรียกว่า มีดาบมีอีโก้อยู่ คือถึงแม้คิดถึงแค่ไหน แต่ฉันก็ไม่กลับไปนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ขอดูในเดือนมิถุนายนนะคะ ใบแรกเก้าถ้วยนะคะ อาจจะมี อาจจะมีการไปเขาเรียกว่าสานความสัมพันธ์หรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามา ซึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเนื้อนะคะ ไม่ได้ผอมไม่ได้หุ่นดีนะคะ เป็นคนอวบๆหน่อย แล้วก็ เป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนเก่งนะคะ ค่อนข้างอีโก้สูงนะคะ เพราะว่าเขาอะบ้างานทำงานหนักมากๆเลยคนนี้นะ เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาสานความสัมพันธ์นะคะ อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคุณกับชาวพิจิกนะคะ แล้วเขาเนี่ยค่อนข้างดูร่ำรวยนะคะ เป็นคุณนายสายเปย์ด้วยนะคะ นะ แต่ทีนี้ประเด็นคือ อันนี้ไง ไม่รู้ว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขามีใครหลายๆคนที่คุยด้วยไหมนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ Seven of Cups เนี่ยไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับชาวพิจิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสุขภาพแล้วก็คำแนะนำกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสุขภาพของเพื่อนๆชาวพิจิกนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้มีอะไรที่ต้องระวังไหมนะคะ ขอใบหนึ่งพอ ขอหนึ่งใบค่ะ สุขภาพของเพื่อนชาวราศีพิจิก ได้ไพ่เลชาริโอนะคะ เลชาริโอก็คืออัศวินนั่นเองนะคะ ระวังในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ บางคนอาจจะมีท้องอืด หรือขับถ่ายไม่เป็นเวลานะคะ ก็พยายามทานอาหารที่มีผักเยอะๆเนาะ เพื่อปรับระบบขับถ่ายของตัวเองนะคะ โอเค ส่วนไพ่ทำดีสมหวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ เป็นไพ่พาร์ทแนะนำแล้วนะคะ ขอสามใบค่ะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกหรือว่าที่ต้องระวังนะคะ ใบที่หนึ่ง อ่า ได้ไพ่แต่งงานนะคะ คุณอาจจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆก็ได้นะ จากหน้าไพ่แล้วนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นความรักที่ค่อนข้างจริงจังนะคะ ใบนี้นะคะ เอ่อ passion มันมีน้อยเหลือเกิน เทียนมันสั้นนะ แต่เทียนมันยังติดอยู่นะ ลองพูดคุยปรึกษากับคุณแม่ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ ท่านช่วยคุณได้เนาะ แล้วก็บางคนถ้าอยากมีลูกอยากมีน้องนะคะ จะสำเร็จในเดือนนี้นะคะ อ่ะ ไพ่ส่งทางสว่างใจอยากบอกชาวพิจิกว่า ชีวิตไม่ต้องการอะไรนอกจากความสงบสุขและเรื่องกระทบน้อยที่สุดนะคะ ก็เอาเป็นว่าสู้ๆละกันนะคะ พยายามอยู่ในที่ที่สงบของตัวเองนะคะ หาอะไรทำให้ชีวิตสงบจิตใจสงบนะคะ โอเค วันนี้ไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ฝากกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยก็ดีเลยนะคะ สวัสดีค่ะ